หญิง รฐาดึงสติลุงตู่หลังสละเงินเดือน 3 เดือน กำลังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเป็นจำนวนมาก เมื่อมีรายงานว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศไม่รับเงินเดือน 3 เดือนเพื่อนำเงินไปใช้ในการแก้ไขสถานการณ์โควิด-19 สำหรับอัตราเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีจะแบ่งเป็นเงินเดือนเดือนละ 75,590 บาท เงินประจำตำแหน่ง 50,000 บาท รวมเป็นเงินต่อเดือนเดือนละ 125,590 บาท ล่าสุดโลกออนไลน์แห่วิพากษ์วิจารณ์ แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหญิง รฐา ที่บอกว่า 3 เดือน 370,000 ทำอะไรได้บ้าง แต่ 3 เดือนยอดพุ่งวันละหมื่นเสียหายอะไรบ้าง ลองคิดดูค่ะ ด้านศิลปินวง Tattoo Colour ก็ได้แสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันว่า ท่านงดรับเงิน 3 เดือนเรียกเสียสละ คนกลางคืนงดรับงาน 5 เดือนเรียกว่า มาตรการ แฮชแท็กเยียวยา แฮชแท็กกูด้วย